ข้อ 4 นะคะ จงหาค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติ ทุกฟังก์ชันของมุมต่อไปนี้ ข้อ 1 150 องศา ข้อ 2 120 องศา ข้อ 3 315 องศา ข้อ 4 ลบ315 องศา และข้อ 5 930 องศา จากการหาค่าฟังก์ชันของตรีโกณมิติ นะคะ ก็สิ่งที่ควรทราบอย่างแรกก็คือวงกลม 1 หน่วย นะคะวงกลม1หน่วยแบบที่เคยเรียนแล้วก็ท่องกันเอาไว้แล้วก็คือณจุดนี้จะเป็นคู่พาย จุดนี้เป็นคี่พาย จุด เซตามากกว่า0จะวัดไปในทิศ ทวนเข็มนาฬิกา เซตาน้อยกว่า0วัดไปในทิศตามเข็มนาฬิกานะคะ และ ควอดแรนต์ที่1ทุกค่ามีค่าเป็นบวก ควอดแรนต์ที่2ค่าไซน์มีค่าเป็นบวก ควอดแรนต์ที่3ค่าแทนมีค่าเป็นบวก และควอดแรนต์ที่4ค่าคอสมีค่าเป็นบวกนะคะ และทราบว่าแกน y คือ พิกัดบนแกน y คือค่าไซน์เซตาพิกัดบนแกน x คือค่าคอสเซตา นะคะ ให้เขียนตั้งแบบนี้ไว้ก่อนทุกครั้ง และเขาถามว่า ค่าฟังก์ชันตรีโกณมิติ เราต้องทราบว่าทุกฟังก์ชันมีอะไรบ้าง ก็คือ sin เซตา cos เซตา tan เซตา แล้วก็ cosec เซตา sec เซตาและ cot เซตานะคะ cosec คือ1ส่วน sin เซตา sec เซตาคือ1ส่วน cos เซตาและ cot เซตาคือ1ส่วน tan เซตา นะคะ และที่ต้องทราบอีกอย่างหนึ่งในการหา ค่าฟังก์ชันตรีโกณมิติดูจำนวนมุมนี้มุมเป็นล้วนเป็นมุมที่เยอะๆทั้งนั้นเลย มุมที่เราไม่ทราบค่าดังนั้นเราจึงต้องแปลงมุมก่อนนะคะ หลักการแปลงมุมให้อยู่ในค่าที่เรานั้นคุ้นเคย ก็คือ มุมไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม n พายบวกลบเซตานะคะ หลักการทำนะคะก็คือตอบตัวเดิม เครื่องหมาย ตาม quadrant นะคะ นี่คือหลักของการแปลงมุม กฎนะคะ หลักที่สำคัญมากหลักหนึ่งนะคะ เมื่อรู้หลักการเหล่านี้แล้วเนี่ย เราก็มาทำในข้อ 1 150 องศา 150 องศา 150 องศาอยู่ในควอดแรนต์ที่เท่าไหร่นะคะ ในวงกลม 1 หน่วย 150 องศาวัดจากจุดนี้ใช่ไหม บวกไปตามเข็ม บวกขอโทษบวกไปในทิศทวนเข็มนาฬิกา เพราะมีค่าเป็นบวกใช่ไหม บวกไปวัดไปในทิศทวนเข็มนาฬิกาอีก 150 องศา ก็คือตรงนี้จุดนี้ 90 เพราะฉะนั้น 150 ก็จะมีอยู่ในจุดนี้ก็จะอยู่ในควอดแรนต์ที่ 2เราก็ทราบแล้วว่า 150 อยู่ในควอดแรนต์ที่ 2 และ 150 เกิดจาก 180 องศาลบ 30 องศาใช่ไหมคะ 180 องศาก็คือพายนะ จากที่เราทราบว่าพายมีค่าเท่ากับ 180 องศา 180 องศาคือพายลบ 30 ลบอีก 30 องศา นี่คือมุม 150 องศานะคะ ดังนั้นพายลบ 30 องศาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ไซน์พายลบ 30 องศามีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ตามหลักการแปลงมุมว่า n พายบวกลบเซตาก็คือในข้อที่นี้ก็จะเป็นพายลบ 30 องศาใช่ไหมคะ หลักการคือตอบตัวเดิมเครื่องหมายตามควอดแรนต์ตอบตัวเดิมก็คือไซน์30 องศา เครื่องหมายตามควอดแรนต์คือบวกนะคะไซน์เป็นบวก เพราะว่าในควอดแรนต์ที่ 2 ค่าไซน์เป็นบวกไซน์30 องศาเป็น1ส่วน 2 ต่อมา cos พายลบ 30 องศาเท่ากับตอบตัวเดิม cos 30 องศาเครื่องหมายตามควอดแรนต์คือลบนะคะ จะเป็นลบรูท3ส่วน 2 ต่อมา แทนพายลบ 30 องศาเท่ากับควอดแรนต์ที่ 2 ตอบตัวเดิม แทน 30 องศา เครื่องหมายตามควอดแรนต์ก็เป็นลบนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเท่ากับลบ1ส่วนรูท3ต่อมา โคเซกพายลบ 30 องศา เท่ากับ 1 ส่วนไซน์30 องศา ใช่ไหมคะเมื่อแปลงออกมาจะได้เป็นโคเซก30 องศาก่อนนะคะ แล้วเครื่องหมายเนี่ยก็จะไปตามไซน์เพราะว่ามันมาเกิดมาจาก 1 ส่วนไซน์30 องศา เพราะฉะนั้นก็จะตอบ 2 ต่อไปเซกพายลบ 30 องศา มีค่าเท่ากับ 1ส่วน cos พายลบ30องศาก็ได้คิดอย่างนี้ก็ได้นะคะ1ส่วน cos พายลบ30องศาก็เท่ากับ1ส่วนลบ cos 30องศาก็จะเท่ากับลบ2ส่วนรูท3และสุดท้าย cot พายลบ30องศาเท่ากับ1ส่วนแทน พาย ลบ30องศานะคะก็จะเท่ากับ1ส่วนลบแทน30องศาเท่ากับลบรูท3เป็นคำตอบนะคะ ต่อมาในข้อที่2มุม120องศา เรามาดูก่อนว่ามุม120องศาอยู่ในควอดแรนต์ที่เท่าไหร่นะคะ อยู่ในควอดแรนต์ที่ 1นี่คือ90องศาเลยมาอีก30องศาอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นอยู่ในควอดแรนต์ที่2อยู่ในควอดแรนต์ที่2แล้ว เกิดจากอะไรบ้าง120องศาเกิดจาก180องศาลบ60องศาเพราะฉะนั้นเท่ากับพายลบ60ดังนั้นเราจึงหาค่า ไซน์ พายลบ60ตอบตัวเดิมคือไซน์60เครื่องหมายตามควอดแรนต์ที่2ค่าไซน์เป็นบวกนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นรูท3ส่วน2ต่อไป cos พายลบ60องศาตอบตัวเดิม cos 60องศาเครื่องหมายตามควอดแรนต์เป็นลบเพราะฉะนั้นตอบลบ1ส่วน2ต่อไปแทนพายลบ60องศาตอบตัวเดิมเครื่องหมายตามควอดแรนต์ก็เป็นลบแทน60องศาเท่ากับลบรูท3ต่อไป โคเซก พายลบ60องศาเท่ากับเศษ1ส่วนไซน์พายลบ60องศาก็เท่ากับ เศษ1ส่วนไซน์60องศาก็เท่ากับ2ส่วนรูท3ต่อไปเซก พายลบ60องศาก็มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน cos พายลบ60องศาเท่ากับเศษ1ส่วนลบ cos 60องศาก็เท่ากับลบ2สุดท้ายคอต พายลบ60องศามีค่าเท่ากับเศษ1ส่วนแทนพายลบ60องศาก็เท่ากับเศษ1ส่วนลบแทน60องศาก็เท่ากับลบรูท3คือคำตอบ นะคะ เดี๋ยวไม่ใช่ลบรูท3นะคะคำตอบจะต้องเป็น ลบ1ส่วนรูท3เพราะว่าเป็นส่วนกลับของแทนนะคะ นี่ก็คือคำตอบในข้อที่2นะคะ ต่อไปข้อ3 315องศา315องศาอยู่ในควอดรันที่เท่าไหร่ มุมนี้อาจจะยากขึ้นมานิดนึงเพราะฉะนั้นเราก็ลองมาไล่ จุดนี้0จุดนี้90จุดนี้180จุดนี้270 270ใช่ไหมคะ แล้วมาจุดสุดท้ายอีก360องศาเพราะฉะนั้น315องศาอยู่ระหว่าง270และ360องศาดังนั้นอยู่ในควอดรันที่4นะคะและเกิดจากอะไร เกิดจาก360องศาลบ45องศา นะคะดังนั้น360คือ2พายลบ45องศา เราก็จะได้ค่าไซน์พายลบ45องศา พาย2พายลบ45องศานะคะก็คือตอบตัวเดิมเป็นไซน์45องศาเครื่องหมายตามควอดแรนต์ก็คือควอดแรนต์ที่4ไซน์เป็นลบเพราะว่าค่าควอดแรนต์ที่4ค่า cos เป็นบวกตัวเดียวเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นไซน์จึงเป็นลบก็จะเป็นลบรูท2ส่วน2ต่อไป cos ค่านี้ก็จะเท่ากับ ตอบตัวเดิมคือ cos 45องศาเครื่องหมายตามควอดแรนต์คือบวกก็จะได้เป็นรูท2ส่วน2ต่อไปแทน2พายลบ45องศามีค่าเท่ากับ ตอบตัวเดิมแทน45องศาเครื่องหมายตามควอดแรนต์คือลบเพราะฉะนั้นตอบลบ1ต่อมาโคเซก พาย2พายลบ45องศาจะเป็นส่วนกลับของไซน์2พายลบ45องศาซึ่งมีค่าเท่ากับลบรูท2ส่วน2ดังนั้นส่วนกลับจึงเป็นลบ2ส่วนรูท2ต่อมาเซก2พายลบ45องศาคือส่วนกลับของ cos 2พายลบ45องศาดังนั้นจึงเป็น2ส่วนรูท2สุดท้าย cot 2พายลบ45องศาคือส่วนกลับของแทน2พายลบ45องศาก็คือลบ1เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าลบ1ส่วน1กลับกันก็ได้ลบ1ส่วน1ก็มีค่าเท่ากับ1เหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นข้อ3ก็ผ่าน ต่อไปข้อ4 ลบ315องศา ลบ315องศา อยู่ในควอดแรนต์ที่เท่าไหร่ อันนี้มุมเป็นลบแล้ว ดังนั้นเราจะต้องลองไล่ในทิศ ตามเข็มนาฬิกาดูนะคะวนอย่างนี้ อันนี้คือลบ90อันนี้ลบ180ลบ270อันนี้มาลบ360เพราะฉะนั้นลบ315จะอยู่ในระหว่างตรงนี้อยู่ในควอดแรนต์ที่1นะคะควอดแรนต์ที่1อยู่ตรงนี้ all ใช่ไหมทุกค่าทุกฟังก์ชันมีค่าเป็นบวกดังนั้น sin เดี๋ยวเราต้องทราบก่อนว่าลบ315องศาเกิดจากอะไรเกิดจาก ลบ2พาย บวก45องศาใช่ไหมคะเพราะว่าลบ2พายก็คือลบ360องศาบวก45องศา นะคะเพราะฉะนั้นไซน์ลบ315องศา ก็คือไซน์ ลบ2พายบวก45องศา ก็จะมีค่าเท่ากับ ลบ2พายคือณจุดนี้บวกไปอีก45องศาตอบตัวเดิมคือไซน์45องศาใช่ไหมเครื่องหมายตามควอดแรนต์ควอดแรนต์ที่1ทุกค่าเป็นบวกก็จะเป็นรูท2ส่วน2ต่อมา cos 2ลบ315องศาก็เหมือนกันก็จะเท่ากับ cos 45องศาเท่ากับรูท2ส่วน2ต่อไปแทน ลบ315องศาแทนเกิดจากไซน์ส่วน cos เราคิดอย่างนี้เลยก็ได้นะคะก็เท่ากับ1ต่อไป cosec ลบ315องศาเท่ากับส่วนกลับของไซน์ลบ315องศาก็มีค่าเท่ากับ2ส่วนรูท2ต่อไป sec ก็คือส่วนกลับของ cos เพราะฉะนั้นมีค่าเท่ากับ2ส่วนรูท2สุดท้าย cot ลบ315องศาคือส่วนกลับของแทนลบ315องศามีค่าเท่ากับ1เหมือนเดิมนะคะ และข้อสุดท้ายข้อ5มุม930องศา930องศาเรามาคิดก่อนว่าเกิดจากเท่าไหร่ได้บ้างนะคะที่เป็นจำนวนเท่าของพาย เกิดจาก 900 บวก 30 องศาได้ใช่ไหมคะ 900 คืออะไร 900 คือ 180 คูณ 5 ใช่ไหม บวก 30 องศา เพราะฉะนั้น 180 คือพายจะได้คำตอบเป็น 5 พายบวก 30 องศา นะคะ ดังนั้น 5 พายคือณจุดนี้ใช่ไหมคือคี่พายบวกไปอีก 30 องศา เพราะฉะนั้นจะอยู่ระหว่าง quadrant ที่ 3 ในมุมเยอะๆอย่าง 930 องศาแห่งนี้นะคะ การที่เราจะไล่ค่อยๆไล่มุมไปทีละนิดทีละนิดเนี่ยก็ได้ แต่ว่าจะค่อนข้างเสียเวลากว่าการคิดแบบนี้นะคะ คิดแบบ หาว่ามันเป็นกี่เท่าของพายแล้วบวกอีกเท่าไหร่เลย หรือลบอีกเท่าไหร่เนี่ย จะหา quadrant ได้ง่ายกว่าการไล่ไปทีละนิดทีละนิดนะคะ ดังนั้นเราจึงทราบว่าไซน์ 930 องศาเนี่ยเท่ากับไซน์5พายบวก 30 องศา ดังนั้นใช้หลักการเดิมคือตอบตัวเดิมเครื่องหมายตาม quadrant ตอบตัวเดิมคือไซน์30 องศา เครื่องหมายตาม quadrant quadrant ที่ 3 ค่า tan เป็นบวกค่าเดียวดังนั้นค่าไซน์เป็นลบก็จะเป็นลบ1ส่วน2ต่อไป cos ก็จะเป็น ลบเช่นกัน ลบ cos 30 องศา มีค่าเท่ากับ ลบ root 3ส่วน 2 ต่อมา tan เกิดจากไซน์ส่วน cos เพราะฉะนั้นจะเป็น ลบ1ส่วน2ส่วนลบ root 3ส่วน2ได้คำตอบเป็น1ส่วน root 3ต่อไป โคเซก930 องศา มีค่าเท่ากับส่วนกลับของไซน์930 องศา เพราะฉะนั้นจึงเป็นลบ2ต่อไปเซก ลบ เซก930 องศา คือส่วนกลับของ cos 930 องศา จึงเป็น ลบ2ส่วน root 3สุดท้าย cot 930 องศา คือส่วนกลับของ tan 930 องศา ซึ่งคือ1ส่วน root 3ดังนั้นส่วนกลับคือ root 3คือคำตอบนะคะ จากข้อ 4 นี้เนี่ย สิ่งที่ต้องทราบนะคะ ก็คือเขียนสรุปแล้วใน กระดาษใบแรกก็คือวงกลม 1 หน่วย จุดนี้คือคู่พาย จุดนี้คือคี่พาย แต่ละ quadrant ค่าอะไรเป็นบวกบ้างให้ท่องว่า all sin tan cos all sin tan cos นะคะ รู้ฟังก์ชันตรีโกณมิติ sin cos tan cosec sec cot รู้กันหลักการแปลงมุมก็คือ n พายบวกลบเซตานะคะ ถ้าเกิดเป็น n พายนะ n คือจำนวนเต็มนะคะ บวกลบเซพายนะคะขอโทษค่ะ n คือจำนวนเต็มใช่ไหมคูณด้วยพายบวกลบกับเซตาวิธีการคือให้ตอบตัวเดิมเครื่องหมายตาม quadrant นะคะ quadrant นี้ก็คือเอา sin แทน cos นั่นเองนะคะ เท่านี้ก็จะคิดหาค่า ของฟังก์ชันตรีโกณมิติทุกฟังก์ชันของมุมเหล่านี้ได้แล้วค่ะ